แม้ว่าเขื่อนอุบลรัตน์จะสามารถปล่อยน้ำสำหรับผลิตน้ำประปาในเขตเมืองขอนแก่นได้เพียงพอจนถึงเดือนพฤษภาคม แต่ว่าปริมาณน้ำที่เหลือเพียงร้อยละ 3ของความจุก็มีความเสี่ยงในการเกิดปัญหาสำคัญก็คือค่าคุณภาพน้ำค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเฝ้าระวังเพื่อป้องกันผลกระทบต่อการผลิตน้ำประปาที่อาจจะเกิดขึ้นติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมในรายงานของคุณไพฑูรย์ธุรพันธ์
เจ้าหน้าที่ชลประทานหนองหวายและการประปาส่วนภูมิภาคเขต 6 ร่วมกันตรวจวัดคุณภาพน้ำในลำน้ำพอง บริเวณจุดสูบน้ำประปาหนองหิน ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ซึ่งพบว่ามีค่าออกซิเจนในระดับ 2.57 เกินค่ามาตรฐานเพียงเล็กน้อย และมีโอกาสเกิดภาวะเน่าเสีย ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเพิ่มการตรวจวัดคุณภาพน้ำจากวันละ 1 ครั้งเป็นทุก 6 ชั่วโมง การเฝ้าระวังและตรวจวัดคุณภาพน้ำตลอดลำน้ำพอง ตามจุดเสี่ยงคือจุดสูบน้ำประปา บริเวณเขตชุมชน และโรงงานอุตสาหกรรม เป็นมาตรการล่าสุดที่การประปาส่วนภูมิภาค ร่วมมือกับชลประทานเขต 6 และสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาค 10 เพื่อเตรียมรับมือปัญหาน้ำเน่าเสียในช่วงหน้าแล้ง หลังเขื่อนอุบลรัตน์เหลือน้ำใช้การเพียง 100 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละ 3 ของความจุอ่าง สามารถปล่อยน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคได้ถึงเดือนพฤษภาคมเท่านั้นและไม่สามารถจัดส่งน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียได้
วันนี้เนี่ยค่า DO วัดได้ประมาณ 2.7 เนี่ยผมก็สั่งให้ดำเนินการด่วนนะก็คือ ให้เติมอากาศเข้าไปในจุดที่เราจะสูบน้ำดิบเนี่ย เพื่อจะเพิ่มปริมาณ ออกซิเจนในอากาศนะฮะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยหากสูบน้ำแล้วมาผลิตน้ำประปาแล้วน้ำมีกลิ่นเนี่ยเราก็ได้ให้เตรียมการนะก็เรียกว่า ถ่านกัมมันหรือว่า activated carbon ที่เราเรียกกันในทางเคมีนะฮะสำหรับการกำจัดกลิ่นที่เกิดในน้ำประปา
ปัญหาน้ำในลำน้ำพองเน่าเสียเคยเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว ส่งผลให้การประปาส่วนภูมิภาคขอนแก่นและมหาสารคามต้องหยุดผลิตน้ำ1 วัน ซึ่งเขื่อนอุบลรัตน์ได้ปล่อยน้ำกว่า 10 ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อแก้ไข ในปีนี้หลังจากที่ปริมาณน้ำในเขื่อนลดต่ำลงทำให้จังหวัดขอนแก่นต้องเพิ่มมาตรการตรวจวัดคุณภาพน้ำและขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนควบคุมไม่ให้มีการปล่อยน้ำเสียทั้งจากโรงงานอุตสาหกรรมแหล่งชุมชนและขอให้งดเลี้ยงปลากระชังโดยเด็ดขาดเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำรอย
เหมือนกับว่าช่วงนี้มันเริ่มจะเลี้ยงในกระชังไม่ได้ เราก็เริ่มมา ปรับเปลี่ยนว่าถ้าในกระชังไม่ได้ อยู่ในบ่อมันจะได้ไหม หรือว่าจะปล่อยให้มันบางลง เอาที่ว่า ธรรมชาติกับธรรมชาติมันอยู่ด้วยกันให้ได้ประมาณนั้นแหละจ้ะค่ะ
ก็คือในอนาคตเรามีแผนที่จะปรับมาเลี้ยงที่บ่อดินแทนในแหล่งน้ำเพื่อลดความ
ใช่ใช่ค่ะ
เขื่อนอุบลรัตน์เป็นแหล่งน้ำดิบที่ใช้ผลิตประปาในจังหวัดขอนแก่น ซึ่งปรับลดการระบายน้ำเหลือเพียงวันละ 500,000 ลูกบาศก์เมตร ผู้อำนวยการการประปาส่วนภูมิภาคเขต 6 มั่นใจว่าปริมาณน้ำที่เหลือจะสามารถผลิตน้ำแจกจ่ายประชาชนในเขตเมืองขอนแก่นกว่า 90,000 ครัวเรือนได้อย่างเพียงพอไปจนถึงเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งคาดว่าจะเป็นช่วงที่มีฝนตกลงมาเพิ่มปริมาณน้ำในเขื่อน ไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ThaiPBS รายงาน